ก่อนที่จะไปดูสถานการณ์น้ำนะคะ มาดูเรื่องของ after shock หรือว่าแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นในพื้นที่ภาคเหนือหลายครั้งติดต่อกันก่อนค่ะ ซึ่งทำให้ชาวบ้านหลายอำเภอในจังหวัดเชียงรายเอง เริ่มกังวลถึงเหตุแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นนะคะ ต่อเนื่องเรียกว่าเมื่อวานนี้นี่เกิดขึ้นหลายครั้งด้วยกันนะคะ
ค่ะ
จนชาวบ้านเองวิตกกังวลว่าแรงสั่นสะเทือนเนี่ยจะทำให้เขื่อนซึ่งเป็นอ่างเก็บน้ำในอำเภอแม่สวย พังทลายลงมาค่ะ ขณะที่เมื่อวานนี้เองอย่างที่บอกไปว่าเกิดแผ่นดินไหวถึง 3 ครั้งซ้อน ส่งผลให้โบราณสถานในวัดแม่สวยหลวงก็เกิดความเสียหายเพิ่มเติมด้วยค่ะ
ตอนที่มันไหวนั่นแหละเมื่อก่อนมันไม่มีไง เนี่ยมันวิ่งขึ้นหาเสาเนี่ย
แล้วตรงฝานี่มีเหมือนสังเกตว่าจะเป็นรอยแยกเพิ่มไหมคะ
ใช่ นี่นะเมื่อก่อนมันแค่เป็นนี่ธรรมดาแต่นี่ตอนนี้
พระครูสุนทรศิลปาคมเจ้าอาวาสวัดแม่สวยหลวงอำเภอแม่สวยจังหวัดเชียงรายพาสื่อมวลชนค่ะไปตรวจสอบบริเวณโดยรอบพระอุโบสถหลังใหญ่ของวัดนะหลังจากที่เกิดแผ่นดินไหวถึง 3 ครั้งเมื่อช่วงเช้ามืดเมื่อวันที่ 25 สิงหาคมที่ผ่านมาทำให้อุโบสถทั้งภายในและภายนอกเกิดรอยร้าวเพิ่มจากเดิมที่เคยเกิดแผ่นดินไหวครั้งรุนแรงขนาด 6.3 มาตราริกเตอร์เมื่อวันที่ 5 พฤษภาคมซึ่งสร้างความวิตกกังวลให้กับชาวบ้านในพื้นที่นะคะเพราะว่าเขาเกรงว่าเขื่อนเก็บน้ำแม่สวยจะพังทลายลงมา ทางด้านของนายพงศักดิ์วังเสมอผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายค่ะก็สั่งการให้สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยในพื้นที่จังหวัดเชียงรายลงพื้นที่ไปสำรวจให้การช่วยเหลือชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบเป็นการด่วน ทั้งนี้สำนักเฝ้าระวังแผ่นดินไหวรายงานเหตุเกิดแผ่นดินไหว 3 ครั้งซ้อนเมื่อวานนี้นะคะโดยขนาดรุนแรงที่สุดเกิดขึ้นเมื่อเวลา 5:32 น.ขนาด 4.8 มาตราริกเตอร์ประชาชนในพื้นที่อำเภอแม่สวยอำเภอแม่ลาวอำเภอพานเวียงป่าเป้าและอำเภอเมืองสามารถรับรู้ถึงแรงสั่นสะเทือนได้และล่าสุดค่ะเมื่อเวลาเที่ยงคืนที่ผ่านมานี้เองนะคะก็ได้เกิดแผ่นดินไหวอีกครั้งขนาด 2.1 มาตราริกเตอร์ศูนย์กลางอยู่ในพื้นที่อำเภอแม่ลาว
ซึ่งนักธรณีวิทยาก็ออกมาบอกว่าการเกิดแผ่นดินไหวดังกล่าวในเชียงรายนั้นก็คือว่าเป็น after shock ต่อเนื่องมาจากการเกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่เมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานะคะแล้วก็ยังเตือนให้เฝ้าระวังในหลายพื้นที่ด้วยค่ะ